ครับ ใส่นี่ปะ
สวัสดีครับ
ไม่กินครับ
วันนี้เราได้ยึดบ้านสามสลึง แก๊งสามสลึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการละลายแก๊งนี้ใหม่นะครับ เมื่อยึดได้แล้วเราก็ต้องเอาเข้ามาเป็นลูกน้องเราพี่เพชรเนาะ
แม่นนะ
ว่ายังไงพี่เพชร
แก๊ง 25 สตางค์บัด
เราจะเพิ่งตั้งชื่อนะ ต้องหาดีๆ หาฤกษ์หายามก่อนนะพี่เพชร
เอาแก๊งตีง่ายไปนะ
ผิดคนเด้อเสีย
ค่ะ โอเคค่ะ
การคันสิมายึดมาปล้นก็ต้องเป็น
หลังจากเรายึดบ้านแก๊งสามสลึงได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำกับข้าว
ใช่
กินให้หมดแล้วเราก็ขึ้นไปอยู่ภูเหล็กไฟ
ไปอยู่ไกลแท้
พี่นกไปด้วย
ไปอยู่
นกไปไหม นก
ไม่ตอบนะ
ไปน้ำบ่
ไม่ตอบ
อันนี้คือภูเหล็กไฟบ่
ให้ภูเหล็กไฟ
อ๋อ อันนี้คือภูเหล็กไฟ
เอาอยู่นี่
เราก็กำลังจะทำกับข้าวกินนะครับ ส่วนดีๆ ก็ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกเนี่ยซ่อนไว้อย่างดี แต่หลังจากที่เรายึดแล้วก็ เราทำการค้นหาทุกอย่าง ทรัพย์สินทุกอย่างเป็นของเราหมดนะครับ ถ้าแก๊งสามสลึงได้ดูคลิปนี้แล้วก็โปรดรับรู้ไว้ด้วยว่า บ้านท่านได้ตกเป็นของเราเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการก้อยกุ้งนะครับ กุ้งท่านเราก็เอามาก้อย
ว่าพี่เดียวนะ ก็อย่างนี้จะยึดอย่างเดียว
พอแล้วนะดี มันที่แห้งพอทำพอ เอา ไม่
มันเอาออกบ่ได้ มันบ่มีแนวใส่
ไม่ได้ ไม่ได้จานค่ะ
ตะแกรงเห็นไหม
เอาไปเลย
เอาใส่จานเลยบ่
ตอนนี้ คนบึงโขงหลงกำลังซอย
หอม
ผักหอมนะครับ
ใส่หยัง ก้อยกุ้งนะคะ หอม
ดีๆ แค่นี้เนาะ บ่เคยสอนเมียซอยบ่ คือเป็นแบบนั้นเนาะ เอาซะแบบเคียงกระจายเลย ใส่อะไรลงไป
พริกนะคะ
ข้าวคั่วเสร็จแล้วใส่พริก
ปูพอแล้ว
ถ้าไม่เผ็ดนะคะ การทำก้อยกุ้งต้องเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เผ็ดนะคะ มันจะ balance เนาะนะคะ
เราทำอย่างมีความสุข เพราะว่าเราได้ยึดบ้านเขาไว้เป็นที่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาเขาก็จะเข้าบ้านไม่ได้ นี่ครับ มียังครับ
น้ำปลาร้าค่ะ
ยี่ห้อ เอาละ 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 อย่าไป
เอาละ เจ้าแหละ เจ้าได้ถาม
เฮาบ่ได้จักบาทเนาะ นี่มันใส่ผงชูรส เดี๋ยวเราจะอวยๆ ออกนะครับ ใส่น้อยๆ นะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่เข้าไปอีก
แม่
อีก อีก อีก
พอแล้ว
อีก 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 พอ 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 เว้าเล่นซื่อๆ โอ้ย เอาอีหลี
โอ้ย
ถืกใจข้อยแล้ววันนี้ครับ
เต็มที่ก็มักนัวอยู่แล้วเนาะ
นี่ครับ เดี๋ยวอแอลจะย้อนด้วยนะครับ ย้อนเหมือนเมื่อวานเนี่ยครับ นาน
คือรู้ คือรู้ว่านี่ย้อน
โอ้ย ทั้งลูกทั้งผัวเจ้าแหละย้อนเมื่อวานนี้นะ
จอบเบิ่ง
นี่ครับ โอ้ย
เอ๊ะ แซ่บปะ
ต้องชิม
ไม่รู้ได้ยังไงเราตั้งกล้องลัดหน้าแล้ว
โอ้ย ตายแล้วนะคะ
เป็นไง
ครับ
พระเอก
ส้มมา
Come on.
เค็ม
ให้พระเอกชิมดูนะ เอาไปให้พระเอก ไป ไป
โอ้ น่ากินนะ
เอาไปให้พระเอกชิมดู
อ่ะ มาชิมเลยค่ะพี่น้อง เชิญค่ะ
เอาย่างไปหาเพิ่น เพิ่นเป็นพระเอก เพิ่นเป็นพระเอก
โอ้ย จะเป็นยากเนาะ
อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ
นี่ นี่ ชิมเลยค่ะนะคะ
นี่คือพระเอกมิวสิกเพลงดังนะครับ
อ่ะ เอาช้อนให้เบา
ต้องหยิบกิน
เอ้ย สโลว์อีก ส้มปะ
เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ
ส้มปะ
แซ่บอยู่
แซ่บ แซ่บอีหลีบ่หรือแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
อ้าว แซ่บนะครับ แซ่บบ่ เอ๊ะ แซ่บอยู่บ่ แซ่บ โอเค ทำการปรุงใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เราต้องเปรี้ยวๆ นะคะนัววะ
เอา แสดงว่ามีอาการ
ใส่หลายโพด
มีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งผิดพลาดนะครับ เอานะ
ตัก
เป็นไง
กุ้งคือหวานว่ะ
ไม่ใส่น้ำตาลเนี่ย
เป็นน้ำกุ้ง เป็นน้ำกุ้ง
เออ กุ้งหวาน
กุ้งหวาน มันแช่ของมาบ่เฮ้ย
จับมาเป็นหวาน
นี่ครับเมนูของเรา
อ่ะ นะคะก้อยกุ้งนะคะ
หนึ่ง สอง
เอาไปแช่ เอาแช่ เอาให้นกไป ไปเลย พร้อมเสิร์ฟนะคะ
เดี๋ยวเราจะตามไปนะครับ ก็เป็นคำขวัญตอนเที่ยงนะครับ ก่อนกินข้าว หลังจากพักเที่ยง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เราก็พักอีกสัก 8 ชั่วโมง แล้วก็ทำงานต่อ
ที่ไหนคะเนี่ย ที่มาโต๊ะนี่เหรอ
ตกเลย ตกเลย เอาละครับ ถือว่า
เอาคือตื่นไวแท้ ตัวน้อยคือตื่นไวแท้
เออ
โอ้ย
เป็นยัง
บ่เจ็บ บ่เจ็บพี่
เอาผู้ใดโป๊กเหรอ
นี่อาหารก็มี นี่นะครับ แล้วก็มี เอ้า มีเด็กด้วย เราจะก้อยเด็กกินอีก
เอาหนูมานั่งนี่มา
มา มานั่งกับแม่
ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่างเดี่ยวนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ